สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้ผมเอาเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเป็นรุ่นเหรียญตระกูลโจเนื้อทองคำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดหลักแสนปลายถึงล้านต้นนะครับผมราคาเนื้อต่างๆกับ LINE แอดผมทิ้งลิงก์ไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับราคาพระเครื่องก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับผมทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับจุดสังเกตแรกนะครับที่ผมดูบริเวณด้านหน้านะครับผมจะดูนะครับบริเวณจีวรบริเวณตรงนี้นะอาจจะมีขีดนะครับตรงพื้นเหรียญนะครับ เป็นขีดนูนๆขึ้นมาบริเวณตรงนี้นะจุดแรกนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดแรกนะครับผมเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงนี้นะครับจะมีขีดนะครับ ร่องตรงพื้นตรงกลางนะครับบริเวณจีวรเนี่ยจะมีขีดนะครับปลายเนี่ยเขาจะแหลมๆคมๆลักษณะแบบนี้นะแล้วบริเวณตรงนี้เขาจะหนานะครับตรงต้นๆเนี่ยเขาจะหนาลักษณะแบบนี้นะ จุดสังเกตแรกนะครับผม พิมพ์เป็นพิมพ์ตระกูลโจนะครับผมลักษณะเนี่ยจุดแรกนะเดี๋ยวเราไปดูจุดที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณคอควายนะครับผมจะมีเส้นแตกนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณคอควายนะครับผมบริเวณตรงนี้นะครับอาจจะมีเส้นแตกนะครับเนี่ยเฉียงเฉียงขึ้นไปนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะ ตรงถึงบริเวณจีวรเลยนะครับเส้นแตกตรงบริเวณตรงนี้นะครับผมเฉียงเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นจุดที่2นะครับที่ผมดูนะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณนะครับตรงเปลือกตาท่านนะครับฝั่งซ้ายมือเรานะอาจจะมีเส้นโค้งๆนะครับผมอยู่บริเวณด้านบนนะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับเปลือกตาท่านนะครับผมฝั่งซ้ายมือเรานะเนี่ยจะมีเส้นโค้งๆนะครับ1เส้นแล้วก็จะมีเส้นซ้อนๆนะครับอีก1เส้นนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นตำหนิในแม่พิมพ์เบื้องต้นในการพิจารณานะครับผมเป็นจุดที่3นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดที่4กันผมจะดูนะครับมุมฝั่งขวามือเรานะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะตรงบริเวณไหล่ท่านนะครับจะมีขีดนะครับอยู่บนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู ตรงบริเวณไหล่นะครับผมบริเวณตรงนี้นะครับจะมีขีดบางๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ1ขีดนะครับถ้าเหรียญสวยๆเนี่ยมักจะมีนะครับผมเป็นจุดที่4นะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นขีดลอยๆขึ้นมานะครับบางๆนะครับแบบนี้นะครับผมลักษณะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปไล่นะครับจุดสังเกตที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณไหล่ซ้ายมือเรานะครับผมบริเวณหัวไหล่ตรงนี้จะมีเส้นยาวๆนะครับผมคมๆเลยนะครับลักษณะแบบนี้นะยาวลงมานะครับเกือบติดกับพอพานนะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับจุดสังเกตที่5นะครับผมเนี่ยจะมีเส้นนะครับขีดนะครับ นูนขึ้นมาคมๆลักษณะแบบนี้เลยนะคมๆลอยๆขึ้นมาเลยนะครับลักษณะแบบนี้เป็นตำหนิในแม่พิมพ์เบื้องต้นในการพิจารณานะครับจุดที่5นะครับผมอาจจะเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณหูเจาะกันบริเวณหูเจาะนะครับก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะรูเจาะเนี่ยจะไม่ใหญ่มากนะครับผมจะเล็กๆลักษณะแบบนี้นะครับ รูเจาะนะครับจดจำให้แม่นนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณพื้นผิวเหรียญกันบริเวณพื้นผิวเหรียญองค์พระนะครับผมเนี่ยผิวเขานะครับจะตึงๆลักษณะแบบนี้นะแล้วก็จะมีเส้นขนแมวนะครับแต่บริเวณนะครับตรงพื้นนะครับมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะมีคลื่นๆนะครับลักษณะคล้ายๆเป็นกราบนะครับผมลักษณะแบบนี้นะครับผมเข้าใจว่าเป็นทุกเหรียญนะครับลักษณะเป็นกราบถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานมาเนี่ยจะเป็นกราบลักษณะแบบนี้นะถ้าผ่านการใช้งานแล้วเขาผิวเขาก็จะตึงนะครับบริเวณตรงพื้นนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับผมตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นขอบลวดเล็กๆนะครับคมๆนูนขึ้นมานะ ตัวบริเวณองค์พระเนี่ยก็จะเป็นรอยเหนอะๆลักษณะแบบนี้นะครับ นี่อันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับพื้นนะครับมุมนะครับฝั่งขวานะ มีแบบที่ผมบอกนะครับจุดสังเกตเบื้องต้นเนี่ยผมยินดีรับเช่านะครับทองคำเนี่ยแพงนะครับผมหลักแสนปลายถึงล้านนะแต่ถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับหลักหมื่นกลางถ้าเป็นสามกษัตริย์เนี่ยมูลค่านะครับผมหลักแสนกลางนะครับผมถึงหลักแสนปลายนะ มีแบบที่ผมบอกนะครับผมก็ยินดีนะครับบริการรับเช่าพระถึงที่นะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะ พื้นเนี่ยเขาก็จะเป็นผิวตึงๆแล้วก็มีเส้นขนแมวเยอะๆลักษณะแบบนี้นะครับขอบลวดด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบลวดเล็กๆแบบนี้นะครับผม บริเวณนะครับมุมด้านบนพื้นนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับบริเวณใบหน้าท่านนะ บริเวณใบหน้าท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับผมใบหน้านะครับผมให้ความสำคัญมากนะครับบล็อกตระกูลโจนะครับบล็อกนี้นะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับด้านหลังกันบริเวณด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณโค้ดก่อนเลยนะครับตัวต่อโค้ดเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะโค้ดนะเดี๋ยวผมโฟกัสชัดๆให้ดูบริเวณโค้ดนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะโค้ดเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเป็นตัวตอกลงไปนะครับผมลักษณะแบบนี้นะครับเป็นจุดแรกนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณนะครับตรงพื้นเหรียญตรงนี้นะครับผมอาจจะมีขีดลอยๆนะครับขึ้นมาอยู่บนพื้นเหรียญนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูบริเวณตรงพื้นเหรียญนะครับผมเนี่ยจะมีขีดนะครับลอยๆขึ้นมานะครับคมๆนะครับผมบริเวณพื้นเหรียญนะครับลักษณะเนี่ยจะคมๆลักษณะแบบนี้นะ เป็นจุดที่2นะครับผมถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณอักขระตรงนี้นะครับผมจะมีเส้นซ้อนนะครับอยู่ในอักขระนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูบริเวณอักขระนะครับบริเวณยันตรงนี้นะครับผมเนี่ยจะมีเส้นขีดนะครับข้างยันนะครับผมข้างในเนี่ยจะคมๆลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นจุดที่3นะครับในการพิจารณาเบื้องต้นนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะครับแบบนี้นะไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับจุดที่4กันผมจะดูนะครับยันนะครับบริเวณด้านบนฝั่งขวามือเรานะครับ ตรงหัวยันเนี่ยจะปลายเขาเนี่ยจะแตกเป็นแฉกนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูบริเวณหัวยันนะครับบริเวณตรงนี้นะครับผมเนี่ยปลายเขานะครับจะแตกนะครับเป็นแฉกนะครับเล็กๆนะครับยื่นออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นจุดที่4นะครับในการพิจารณานะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณพื้นขอบลวดยันนะครับผมจะมีเส้นนูนๆนะครับขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงขอบพื้นลวดยันนะครับผมก็จะมีเส้นนูนๆนะครับขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมเอียงให้ดูนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับเป็นจุดที่5นะครับผมในการพิจารณานะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณหูเจาะกันบริเวณหูเจาะนะครับของแท้นะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะรูเขาจะไม่ใหญ่มากนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้จดจำให้แม่นนะครับบริเวณหูรูเจาะนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณพื้นผิวเหรียญกัน บริเวณนะครับพื้นผิวเหรียญนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับด้านบนนะครับผมก็จะเป็นผิวตึงๆลักษณะแบบนี้นะแล้วขอบลวดด้านนอกเนี่ยเขาจะเล็กลักษณะแบบนี้นะครับ พื้นเนี่ยเขาจะตึงนะครับตัวหนังสือเนี่ยด้านหลังเนี่ยนะครับเขาจะเป็นยันนะครับขอบลวดหนาๆหน่อยนะครับผมลักษณะนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ผิวเนี่ยเขาจะตึงนะครับแล้วก็ตัวขอบลวดนะครับขอบลวดยันเนี่ยเขาจะคมลักษณะแบบนี้เลยนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับบริเวณนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับมุมฝั่งซ้ายมุมล่างนะ พื้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือผมเลื่อนมาบริเวณตรงกลางนะ มีแบบที่ผมบอกนะครับผมก็ยินดีนะครับรับเช่าพระถึงที่นะผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับบริเวณมุมนะครับฝั่งขวานะครับด้านบนนะขอบลวดพวกนี้นะครับผมเขาจะคมนะครับขอบลวดยันเนี่ยพวกนี้เขาจะคมเหมือนกันแล้วขอบข้างนอกนะครับเขาจะเป็นขอบเล็กๆลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมนะครับฝั่งด้านบนตรงกลางนะเดี๋ยวผมเลื่อนมานะครับบริเวณยันนะครับบริเวณยันเนี่ยนะครับผมตัวยันเนี่ยเขาจะคมนะครับเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับผมลักษณะแบบนี้นะ เขาจะคมลักษณะแบบนี้นะครับพื้นเขาก็จะตึงนะครับอย่างที่ผมบอกนะอันนี้ก็คือยันนะครับบริเวณนะครับตรงมุมล่างนะครับผมโค้ดนะครับ ก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับแล้วก็จะมี number นะครับประจำองค์พระนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะด้านข้างกันด้านข้างนะครับบริเวณหูนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมเลื่อนนะครับมุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งขวา นี่ เราผมเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับมุมเฉียงนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับบริเวณตรงกลางนะ นี่ เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับมุมเฉียงล่างนะครับ มุมเฉียงล่างนะครับฝั่งซ้ายนะ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผม บริเวณตูดเหรียญนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับ ข้างเนี่ยจะเป็นข้างตัดแบบแต่งตะไบนะครับในความเข้าใจของผมนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับบริเวณนะครับมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณหูนะครับมุมฝั่งขวานะครับก็จะเป็นข้างนะครับตัดแบบแต่งตะไบนะ นี่อันนี้ก็คือมุมเฉียงนะครับด้านบนนะครับ มุมฝั่งขวานะเดี๋ยวผมเลื่อนมานะครับบริเวณตรงกลางนะครับผมลักษณะนะครับด้านข้างเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับถ้าเป็นเนื้อทองคำเนี่ยก็จะแต่งตะไบลักษณะแบบนี้นะ นี่ก็คือบริเวณตรงกลางนะ เดี๋ยวผมเลื่อนมานะครับมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งขวา ลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณนะ ตรงตูดเหรียญนะครับมุมฝั่งขวานะครับผม ลักษณะเนี่ยก็จะเป็นข้างปั๊มแบบแต่งตะไบนะครับผม การรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ